ผู้มีบุญญารวมใจกันมาสร้างโลกสวัย ให้งามอำไพด้วยศีลธรรมคำจุนโลกลา ดังเทพบุตรเทพธิดา ย่อยกพระศาสนาด้วยใจศรัทธา ศาสนารุ่งเรืองสืบไป
ช่างงดงามนุ่งห่มอาภรณ์สีขาว พร่างพราวราวดังชาวสวรรค์ผู้มีบุญญางดงามด้วยศีลธรรม สร้างสรรค์โลกนี้ให้เป็นโลกแก้ว
รู้สึกประทับใจ ในทางวัดพระธรรมกาย ที่ได้มีความเมตตาเห็นถึง ความขาดแคลนของวัดต่างๆทั่วประเทศ จึงมีความรู้สึกปิติใจและก็อิ่มใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอบรมในครั้งนี้
ความประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็รู้สึก ตื้นตัน นะครับ ก็เรามาเห็นสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติ ก็ มีความ ตระหนักรู้ถึง พระคุณนะครับขององค์สมมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนี้
ปลื้มใจจริงปลื้มจริงนาอุบาสิกาอุบาสกแก้วงามเพลิดเพลิวพร้อมใจกันมาสร้างบุญ อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนามิให้เสื่อมสูญค้ำจุนให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน ท่านคืออุบาสกผู้ย่อยกพระศาสนา
ท่านคืออุบาสิกาผู้ศรัทธาพระรัตนตรัย
อยู่ ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มกายใจสร้างบารมี
เมื่อปีที่แล้วเจ้าค่ะ ก็ได้มีโอกาสมาบวชอุบาสิกาแก้วนะคะ ปีที่แล้วเริ่มมา แล้วก็มาได้มาเรื่อยๆเจ้าค่ะ มา เราก็ได้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ ในการ กราบไหว้พระการคุยกับพระคุณท่านเจ้าค่ะ แล้วก็ได้รู้วิธีการไปชวนคนบวช แล้วก็ได้ รู้วิธีการจัดงานกฐินนะเจ้าค่ะ ว่าวิธีการจัดการงานต้องมีลำดับขั้นตอนงานอะไรบ้างส่วนไหนที่สำคัญนะคะ
เข้าฐานที่ว่าชวนบวชนะคะ เราจะมีตรงนี้เราจะได้ความรู้เพิ่มในการทำยังไงให้ลูกหลานของเราเนี่ยอยากจะบวชนะคะ
ปลื้มใจจริงปลื้มจริงนาอุบาสิกาอุบาสกแก้วงามเพลิดเพลิวพร้อมใจกันมาสร้างบุญ อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนามิให้เสื่อมสูญค้ำจุนให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน ท่านคืออุบาสกผู้ย่อยกพระศาสนา
ท่านคืออุบาสิกาผู้ศรัทธาพระรัตนตรัย
อยู่ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มกายใจสร้างบารมี ปลื้มใจจริงปลื้มจริงนาอุบาสิกาอุบาสกแก้วงามเพลิดเพลิวพร้อมใจกันมาสร้างบุญ อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนามิให้เสื่อมสูญค้ำจุนให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน ท่านคืออุบาสกผู้ย่อยกพระศาสนา
ท่านคืออุบาสิกาผู้ศรัทธาพระรัตนตรัย
อยู่ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มกายใจสร้างบารมี
ก็อยากขอบคุณพระเดชพระคุณนะพระเถระนุเถระนะครับชั้นผู้ใหญ่ นะครับอาทิหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ได้ นะครับร่วมกันในการ นะครับดูแลผู้อบรมนะครับในครั้งนี้ก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่ดีๆแล้วก็ มีมิตรกัลยาณมิตรที่ดีนะครับในการปฏิบัตินะครับ การครั้งนี้นะครับได้มากมายนะครับผมรับรองนะครับและก็อยากจะฝากเชิญชวน
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดที่ให้ความไว้วางใจดิฉัน ได้ส่งดิฉันมาอบรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้ามาสู่ตรงนี้นะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
แม่ชีนะเจ้าคะก็ขอขอบพระคุณเจ้าค่ะพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดเขาช่องพัฒนารามนะเจ้าคะ และ พระคุณท่าน และพระอาจารย์ทุกรูปนะเจ้าคะของคณะวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะที่เมตตา สอนอธิบายวิธีการต่างๆนะคะวิธีการทำความสะอาดห้องน้ำวิธีการปัดกวาดเช็ดถูวิธีการกราบไหว้วิธีการจัดงานนะคะและก็ได้ความรู้ ไปบอกต่อ กับไปพัฒนาวัดเราแล้วก็ไปบอกญาติโยมในชุมชนของเราเจ้าค่ะแล้วก็ให้ไปใช้กับบ้านตัวเองได้และบำรุง ศาสนาก็ช่วยกันดูแลวัดของเราเจ้าค่ะ
อยู่ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มเทกายใจ สร้างบารมี